วันนี้ผมขออนุญาตติดตามวิถีชีวิตเจ้าบ้านของ อำเภอแม่ใจครับหนองเล็งทรายเขา ตั้งเพโลใส่อย่างนี้ป่ะ ใส่ใส่นี่นี่ถนัดใส่ครับ อันนี้เป็นบอมสุดอะ พอเฮียไปวางวางไว้ละมาเก็บอย่างเดียว นี่ฮะโอ้ สุดยอด หนองเล็งทรายของเขาครับ ลูกหลานพอไว้นะฮะขจใจมาเฮียนหู้เฮีย ผมต้องมีตังสักบาทมีอุปกรณ์ความสามารถความขยันลงมา รับรองครับ บ่อดตาย นี่โอ้โหลากกันไปเลยเนาะ <laughs> นี่ขนาดผมเคยมากำเตียได้ก่อนมูนะ อ๋อนี่โลเป็นมีโมงคว้าไว้จะอีลู อ่า โอ้เลิกนะห้องห้องนี่เป็นขุดดับไฟปลาปีแล้วนะ เออห้องนี่ไฟไหม้ปลาไข่เป็นขุด เออ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่อัน ปีแล้วครับเกิดไฟไหม้ปลาไข่นะตั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเปิ่นก็ได้มีการวางแผน ในการขุดห้องนะ เพื่อให้น้ำมันไหลจากอันสระหลวงสูบน้ำเข้ามานะฮะแล้วก็ใจน้ำจากห้องนี้ดับไฟในป่าไข่นะฮะ นี่คือสภาพดี ผมก็ต้องเดินระมัดระวังตัวนะฮะตกไปนี่โอกาสกองอันนี้ข้ามได้แล้วมาล่ะ ได้อยู่แหละ ตังปุ่นนี่ผมข้ามมาได้ละเดี๋ยวมันลึก เมื่อกี้ผมหันละหย่อมลงไปครับเลย <laughs> เพราะว่าเขาแบบพร้อมลงน้ำนะฮะ มีอุปกรณ์อยู่ นี่ครับ การฟื้นตัวของ หนองเล็งไซเขาก็เริ่มฟื้นตัวละได้น้ำ รอเลี้ยงมาปีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจะได้ดูว่าปลาไข่ที่โดนไฟไหม้มันเป็นจะได้พ่อง นี่ครับบริเวณที่เกิดไฟไหม้ปีแล้ว ห้องนั้นเลิกประมาณเมตรนะครับ ประมาณหนึ่งเมตร
มานี่กะ
เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ ปลาไข่ตีโดนไฟไหม้สักหน่อย ว่ามันเป็นจะได้ละตอนนี้ดอกบัวอย่างก็เริ่มฟื้นแล้วครับ บัวเริ่มฟื้นละ สิ่งที่ผมต้องระมัดระวังตอนนี้ก็คือปิงครับ เพราะ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียม ผมไม่ได้เตรียมตัวมาในเรื่องของการป้องกันปิงครับ มองที่เขาอะไร
มองไหน
มองนอกตะกี้อะ มองนี่มันตันมันอะ ผมมีความรู้สึก มีความรู้สึกหรือเปล่าหรือคิดไปเอง มันแน่ใจ ปิงนะฮะ จากมันครับ เดี๋ยวก่อยออกไปเช็คกันที่หลังทีเดียวเลยนะฮะ นี่ครับก็เป็น วิถีชีวิตชาวบ้าน
ธรรมชาติ ชื่นใจเหลือเกิน
ดีเลยอยู่บ้านฮ้อนๆเนาะ
น่ากะ
<laughs>
ผู้ปีนจะพลาดปีมันเลิกป่าปีนี้มันน้ำมันเห็นน้อย
ฮะ นี่ครับ
ผู้ปีได้คนเป็น
ลงผ้าอะไร เดี๋ยวแรกคงลงโดนแล้วเนาะ
ปีเลี้ยวปีซื้อหน่อย
คุณเป็ดคุณนะสันสนีคุณนะ
ปีเลี้ยวคือป่าเยอะขนาดนี้
เหนียวปะนะ ปีนี้ก็มีเหมือนกันนะมันตีประทามเลย
คุณน้ำมันแห้งแต่ถ้าแล้วมันแห้งไง
น้ำมัน มันมาแห้งป่ามันกระจายเนาะ
ยี่มาแล้ว มันเลิกมากอยู่
เนี่ยมาคอดโมงจ้ะ
ข้อเนี่ย
นี่ครับ ถ้ามีพื้นที่น้ำนักนี่ป่ามันก็กระจายไปนักโอกาสได้กันน้อย
วันนี้เขาไม่ไม่วันนี้ไม่ไม่ ติดตั้งกว้างเขาต้น
โอ้ป่านิ้นตำแข้ง
ติดตั้งกว้างเออกันน้ำหนักเลย
เอา น้ำแห้งนี่ตึ๊ดหะเห็นดีกะ
เป็นบ้านลุงตึ๊ดหะเลยบ่
<laughs> เออ
เป็นบ้านลุงตึ๊ดหะแล้วนี่ ว่าในปลาบัวพี่นะสู คุณแค่น้อยพอลูกอยู่ ไม่ไหวละ
ระดับน้ำมันมันบ่ได้เตี้ยนะฮะ มัน
มีตรงนี้เลิกอะ
ป่ามันยังไปคุยได้อยู่ อ่า
มันมามันมันมาตอนก่อน
ครับ อุ้ย
ก็จะโทรหากับมีเบอร์กันนะ ก็เขาต้องไปปุ่นเนี่ย
ตั้งสันสลีกับมีไข่ลงบุ่นเลย
เออไปมีงูอย่างงูอยู่เพ่
ไปสามคน
มันโอ้กันมาแห้งเลย
อืม
ไปสามคน พอหอยรถเขาก็มี
อืม อืม
โอ้ไปที่เขาไปแล้วก็มีรถสักคัน โอ้เขาไปยักดำบ่สวย
อืมสงสัยซับขาลอกกันก้า ฮะซับขาลอกกันก้า
หัวหน้ากับหูเรื่องอะ
เออ
ลุงแต่บ่หูเนี่ย ต้องตายแล้วคุยเนาะ มาปะตั้งไปสักคนอะข้าหัวน่ะกะ เอ็นน่ะกะ เขาบ้านหัวหน้ากับมี ปะต้นต้นเหรอ
ได้กินข้าวกำเตี้ย
อืม
ตอนแค่มา เขาสามคนไปแล้วเนาะ
โอ้ลึกเปียงอกเหมือนกันเนาะท่านเนาะ
เขาโคตรไหนน้อยตอนตลอดผมมา
นี่ครับห้องตีคุด เพื่อลำเลียงน้ำมาหด
เจ้า
ดับไฟ
เจ้าเจ้าเขาเนี่ยกันที่หลี
กว้างประมาณ
แต่เขาลบ
เมตรหนึ่งนะฮะ
ไอ้มันนี่เขานั่ง
ลึกประมาณเมตร นิดๆ
ของไม่โคคุดซ้ำ
ครับ
เอาไปเล่นที่เขาหมด
คุณแน่ที่ปลาบัวตะกี้ไปได้หลายถึงมันอยู่
ที่ไหนจะได้มั้งมองไหนมั้ง
เดี๋ยวจะหลงกี้เนี่ย
นี่ที่หัวแก
เออ
เออมองนั่งเลยลุง
อ่าห้องหลงแล้วนะห้องหลงแล้วนะ
เออห้องกี้นะ
ห้องที่เป็นคุดหลงเข้ามานะ
เออเออ ของมันมีมือแล้วนะ
น้ำ
ครับ
ก็พูดหลงเดียวมันตัดเท่ตัดทิศเลย
ตัดพิษกะ
เออเลยขึ้นไปลุมไปขึ้นไปบนหน่อย
ได้ปลาสักตัวแห้งหมดเลย
ฮะ
ได้ความ
เออตอนดุเราเนี่ยเนาะ
ฮะ
ดุขนาดเราเนี่ยเนาะ
ห้อง
นั่นเปิ้นเอาตั้งแห่ตั้งซุมนะหนะ
ห้อง <laughs> ห้องห้องนี่เฮือนหมูใส่ป่าสลากเด้อ
เออนี่นะ
เออเปิ้นทอเหียมาใส่อันนี้เปิ้นเหีย
โอเคละ
เออ
เพราะว่าเขาหมดปัญญาแล้ว
แม่น
มันได้
อันนี้มันเหมาะสำหรับการใส่ใส่ละ
เออ หมดปัญญาก็
เออ
ทำไม่ได้แล้วมันเลิกเกิน
เออตั้งซุมยังเฮานี่อิดได้กะ
เออแต่วัดโค
ถ้าห้องกว้างกว่านี้ก็เหมาะสำหรับตั้งจำกับตอดแห
เออ
แคบโมอี้นี่ใส่ป่าสลาก
นี่นี่ตอนแห่งมมานี่
ฮะ
เนาะ
ตอดแหงม โอเคครับก็
แห่งม
เขาท่าเนี่ยตอดแหงมจนหม้อนี่
แหจักก็ได้นะไปเก็บพัดลม
เออ
ถ้าป่าเอาได้แล้วแหจักได้เหรอ ได้เหรอ
นี่
แหจักเลยเลย
ปักหมุดไว้แล้วเนาะ
ขอเรียกเบี้ย
เออ
ซื้อเอาเดียว
ละหมูเฮานี่ได้ไอ้ทำบัตรสมาชิกของหนองเล็งซ้ายยังครับ ทำแล้วเนาะนี่ประชาสัมพันธ์เลยครับ หนองเล็งซ้ายของเฮานี่ครับก็ตอนนี้ใครหากินในหนองนี่ถ้ามีบัตร สมาชิกของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะหากินในหนองได้สบายใจนะครับเพราะว่า ตอนนี้เปิ้นก็เริ่มมีการเก็บข้อมูล คนใจประโยชน์ในหนองนะฮะ ไข่ตียังมามีเตียนี่ก็ไปทำได้ครับบ่มีเสียตังค์ครับเปิ้นแค่เก็บข้อมูลได้ว่า หนองของเฮาเนี่ยมีคนใจประโยชน์ ประมาณสักกี่คนนะฮะ แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องไฟป่าตัวนะเพราะว่า ปีแล้วนี่ สันนิษฐานว่าจะมีคนจากตั้งนอกมาหากิน แล้วก็จุดไฟ เอาต่อ สิ่งนี้มัน ติดปันใบหญ้า ไฟลามดับบ่ได้นะฮะ เพิ่นก็เลยขอความร่วมมือเจ้าบ้านฮือ มาช่วยทำบัตรเหียนะฮะจะได้ มีข้อมูลเก็บไว้อ่า แล้วก็เพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลตัวนะเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนในนี้ที่มาหากินในหนองเล็งซ้ายก็จะมีบัตรประจำตัว เจ้าหน้าที่เปิ่นได้เช็คข้อมูลกันเรียบร้อยผมก็ทำเรียบร้อยนะครับ อ่าจะมีกลุ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกลุ่มประมงพื้นบ้าน หาของป่านะ ใครทำแล้วก็หากินได้นะถ้าแบบใจอุปกรณ์ตี ผิดกฎหมายอย่างเช่น อ่าไปชาร์จไอ ไปช็อตป่าอย่างนะ นี่เปิ้นก็บอกว่าอย่างนะครับเพราะว่าเขาต้องอนุรักษ์ ให้ลูกให้หลานได้มีทรัพยากรไว้ใจตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นหากินแบบไหนที่มันทำให้ ทรัพยากรมัน สูญเสียไป โดยบ่จำเป็นก็เปิ้นก็พยายามจะช่วยเป็นหูเป็นตาพอฮื้อนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายตัวนะฮะ ใครที่ยังมีเตียก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย ต่างเข้าก็ลานกิจกรรมของ G โฟ ครับ
ที่มันกับเป็นหมันมันครับป่าเนาะ
ครับ G ถ้า G มันเป็นหมันหมดอะ
เป็นหมัน กินได้
ถ้าหากินด้วยวิธีธรรมชาติแบบนี้ครับโอ้รับรองครับไม่มีมด ฮะ ป่านี้หนองมีเป็นร้อยกว่าจะตั้งซุ้มได้ตัว <laughs> หิมตาย <laughs> เออ เออถ้าช็อตนี่ช็อตเอาสองสามตัวตายเป็นร้อย เอาละ
เดี๋ยวมันหลังมันหลังเนี่ย
อ่ะ เอามาเดินตัวเห็นสักรอบหนึ่งครับเดี๋ยว ได้รอบหนึ่งพอหอมปากหอมคอได้หู้วิถีเจ้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะได้ไป เก็บเอกสารให้กับกรมชลต่อนะเรื่องของการ อ่า เป็นเอกสารใบหนังสือ ยินยอมให้ เจ้าหน้าที่ของกรมชลเปิ่นใจพื้นที่เข้าไปขุด ดินเพื่อวางต่อลำเลียงน้ำนะฮะรอบหนองเล็งทรายในจุดของตำบลสีถ้อยครับ ส่วนจุดของตำบลเจริญราษฎร์ ผม บ่ได้ติดตามนะเพราะแต่ว่าตอยไปบ่ปะเพิ่นนะฮะก็พิษลงลงกลุ่มกันน้อย นะฮะ จับจำจุดบ่ได้ก็เลยบ่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ ก็บ่เป็นหยังครับวันนี้ นี่เขาตั้งหนองกันหมดกันนี่ บ้านตั้งหนองหมดนะครับเนาะ
มันเดียวกับมันอ่ะ
อ่าบ้านตั้งหนองกันหมดเลยครับตอนนี้
ทีมงาน หนองเลงซ้าย
ตำนานหนองเล็งซ้าย
คนใหญ่มูล
นี่ครับ
ผู้นำ
นายใครเป็นผู้นำหมูนี่
คนน่ะให้ดำมันนะให้ดำให้สองเลย ถ้าจะจับจับให้ดำบุญเด้อ
ปุ่น ปุ่นแหละหัวโจกแหละ
เออเออคนที่สองนะถ้าจะจับจับแกคนเดียวนะมันนี่
<laughs>
เออในโซ่พอแล้วในโซ่ยกยก
ไหนไหนไหนป่ายัง
ยกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอูป่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์งามๆหน่อยป่าป่าตอง เยี่ยมโอ้โหป่าตองครับมาละมาละมัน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  นี่ครับซุ่มครับ <laughs> ตั้งซุ่มครับซุ่มเอา
ปลาที่ก้างเหรอ เอาป่านี้มั้ย
ตอนนี้พอ
ป่านิ้นป่าตอง
สอง
ป่าดุกได้มั้งกันนี่
ยาก
ยากเลย
ได้นี่ทำแห้งมันเนาะ
อ่า เขาได้หันปลาละผลงานการตั้งซุ้มครับโอ้โหปลาตองตัวจัดไง
ตาบตา ตา
โอเคหอมปากหอมคอละเดี๋ยวผมไปทำภารกิจต่อกัน อันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอบคุณเจนนะครับผมเดี๋ยวว่างๆไหมแอลพอไหม นี่ครับบ้านตั้งหนอง ใครอยากมาหันวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่บ่เคยสัมผัสวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านแบบนี้นี่แหมน้อยครับผมเชื่อว่า ตั้งซุ้มเสร็จแล้วปุ๊บเอาป่าขึ้นมาขายแล้วก็เนี่ยของกินให้ชาวบ้านกินได้เลยนี่เป็นเป้าหมายของการท่องเที่ยวของหนองเล็งทรายเขาแล้ว นี่
ปลาเยอะ
ของฮือมีนักท่องเที่ยวมานี่นัดมาตั้งซุ้มขายให้เจ้าอันนักท่องเที่ยวแล้วนะป่ะเนาะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยเนาะอ่า
เนี่ยช่วงนี้มันกำลังน้ำกำลังแห้งอยู่
ครับ
มันน้อยนี่คือหมดแล้ว
อ่า
ถ้าน้ำแห้งน้อยนะ
น้ำแห้งมันน้อยนี่เหมาะกันแล้ว
เออ
แข่งตั้งซุ้มเห็นดีกะ
ก็นึกว่า นัดเลย
<laughs> เนาะประกาศแข่งตั้งซุ้มนี่เนาะจังกิโลป่าแข่งกันนี่เนาะใครได้จำนวนนักกว่ารางวัลไป เขาถ่ายอยู่ฮะ
มาบ้านเสียเดินนะ
<laughs> โอเคครับพ่อขอบคุณจะนะครับ ครับ อ่าได้หู้ได้หันละวิถีชาวบ้านวิถีชีวิต ผมเคยหันตั้งแต่สมัยละอ่อนละ ใหญ่มานี่หายดูยากครับเพราะว่ามัน โอกาสที่จะได้มา ปะที่เป็นรวมตัวตั้งซุ้มที่หายากมากครับ โอเค เดี๋ยวผมหาทางขึ้นกัน <laughs> ก็น้อยออกมาด้วยแหละ อยู่บ้านอยู่บ้านก็ฮ้อนนะวะเนาะ นี่ หน้ามันยังลึกอยู่ ครับ